สวัสดีค่ะมาพบกับเสี่ยวเหยานะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะคนละครึ่งเมื่อเช้านี้นะคะที่ตื่นตั้งแต่ 5:40 มารอลงทะเบียนนะคะแต่ว่า ภายในเวลา 9 นาทีนะคะก็ครบจำนวน 1,340,000 สิทธิ์นะคะซึ่งเสี่ยวเหยาก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะแต่ว่าก็ยังมีความหวังเล็กๆนะคะสำหรับใครที่ผ่านนะคะสมัครผ่านไปแล้วนะคะแล้วก็ได้รับ SMS ยืนยันนะคะก็ให้ไปยืนยันตัวตนนะคะที่แอปเป่าตังด้วยนะคะแต่ว่าถ้าไม่ยืนยันตัวตนนะ14 วันตรงเนี้ยภายใน 14 วันนะสิทธิ์ตรงนั้นก็จะถูกตัดออกมาคืนนะคะเสี่ยวเหยาก็จะรอ ความหวังเล็กๆตรงนั้นนะคะเผื่อจะเป็นเสี่ยวเหยาบ้างนะคะก็เช้านี้เนาะ9 นาทีก็สมัครเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเต็มหมดแล้วนะคะใครที่ตื่นมาหลังจากนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจว่าระบบเขายังไม่เปิดหรือเปล่านะคะอันที่จริงเขาสมัครจนเต็มแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์มาฝากนะคะก็เป็นข่าวคราวของปตท.นะคะบริษัทน้ำมันเลยนะคะปตท.นะคะที่จะมีการเสนอขาย ระดมทุนหุ้นสามัญนะคะเป็นการเพิ่มทุนนะคะเพื่อมีขยายบริษัทลูกนะคะบริษัทแม่ก็คือปตท.แล้วก็ขยายบริษัทนะคะเป็นการระดมทุนเพิ่ม ทุนให้กับหุ้นสามัญนะคะทั้งหมดจำนวน300 ล้านหุ้นนะคะก็จะเป็นบริษัทลูกนะคะบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกนะคะภาษาอังกฤษชื่อย่อก็จะเป็น OR นะคะที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์กันในวันที่ 10 กุมภาพันธ์หรือเปล่าเดี๋ยวไม่แน่ใจเดี๋ยวเสี่ยวเหยาจะมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าจะมีการ เสนอขายระดมทุนเพิ่มทุนหุ้นสามัญนะคะให้กับประชาชนทั่วไปนะคะในการขายหุ้นให้ประชาชนนะคะจองซื้อหุ้นนะคะ IPO นะคะทั้งหมดจำนวน300 ล้านหุ้นนะคะแต่ว่าเขาเปิดจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกเลยนะคะโดยจำหน่ายให้กับตัวแทนเกลี่ย ราคาเฉลี่ยนะคะคือเฉลี่ยให้กับตัวแทนจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นบริษัทธนาคารกรุงเทพนะคะ BBL นะคะธนาคารกรุงไทยนะคะ KTB ธนาคารกสิกรไทย KBank นะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะซึ่งในส่วนของตรงนี้จะเป็นการเสนอขายหุ้น IPO ให้กับประชาชนทั่วไปนะคะราคาหุ้นละ 18 บาทนะคะขั้นต่ำก็คือ 5,400 บาทก็คือ 300 หุ้นนั่นเองนะคะก็คือต่อ 1 คนไม่ว่าจะมี 1 พอร์ต 2 พอร์ตก็ซื้อได้ 5,400 บาทนะคะ ซึ่งจะเสนอขายนะคะเปิดให้จองนะคะประชาชนทั่วไปเปิดให้จองวันที่ 24 วันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม 2564 ไปจนถึงเที่ยงวันของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะซึ่ง ในครั้งนี้เสี่ยวเหยาจะมาขอพูดเกี่ยวกับธนาคารกรุงเทพนะคะเพราะว่าทำงานที่ทำงานใกล้ธนาคารกรุงเทพเสี่ยวเหยาก็เลยไปเปิดพอร์ตนะคะเปิดหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะเปิดอันนี้เปิดไว้ตั้งแต่ 6-7 ปีที่แล้วนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีการ ให้จอง เสนอให้สมัครออกหุ้นออนไลน์นะคะเสี่ยวเหยาก็เลยไปสมัครกับตัวแทนของเจ้าหน้าที่กรุงเทพนะคะธนาคารกรุงเทพก็เลยได้เปิดพอร์ตตรงนี้ไว้เป็นของธนาคารบัวหลวงเราก็เลยมาพูดเกี่ยวกับธนาคารบัวหลวงนะคะว่าในส่วนของธนาคารบัวหลวงเองนะคะช่องทางการจำหน่ายในการจองหุ้น IPO ของปตท.การค้านะคะปตท.น้ำมันและการค้าปลีก OR นะคะก็จะเปิดให้เราเสนอซื้อจองหุ้นนะคะ IPO 2 ช่องทางนะคะก็คือช่องทางแรกจะ เป็นการเปิดจองที่มีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือก็คือ M-Banking นะคะ ที่ iBanking นะคะก็สำหรับเสี่ยวเหยาเองตรงนี้จะตัดวิธีนี้ออกนะคะเพราะว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ เวอร์ชั่นจะต่ำกว่าแอปพลิเคชันของธนาคาร กรุงเทพก็เลย ดีดแอปตรงนี้ออกทำให้เสี่ยวเหยาไม่สามารถซื้อในโทรศัพท์มือถือได้นะคะก็ถ้ามีโทรศัพท์มือถือตรงเนี้ยจะสะดวกมากเลยนะคะถ้าเราซื้อใน M-Banking เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการ ระบาดของโควิดนะคะ 2019 ระลอกใหม่นะคะก็ถ้าเราซื้อในแอปพลิเคชัน iBanking ก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะแต่สำหรับเซียวเหยามีวิธีสุดท้ายคือต้องไปพบเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงเทพเท่านั้นนะคะเพราะว่าเราอยากได้หุ้นตัวนี้มากๆเลยนะคะเราต้องขอบอกว่าเราอยากได้นะคะในส่วนของการไปพบเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงเทพนะคะก็คือจะต้องเตรียมเงินนะคะ 5,400 บาทนะคะเพื่อเป็นการซื้อหุ้นตรงนี้นะคะแต่ว่าในส่วนของ M-Banking นะคะสามารถซื้อได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 24 วันอาทิตย์ 24 นะคะเวลา 9 นาฬิกานะถ้าใครจะจองผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะก็ไปจนถึงวันที่ 2 วันที่ 2 อาทิตย์ที่ 2 ไม่ใช่วันอาทิตย์วันที่ 2 กุมภาพันธ์นะคะก็วันอังคารไหมอะวันที่ 2 เดือน กุมภาพันธ์อันนี้จำผิดขอโทษด้วยนะคะ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ในช่วงเวลาเที่ยงตรงนั้นก็จะหมดเวลาในการขายนะคะ แต่ถ้าในส่วนของเสี่ยวเหยาจะไปซื้อกับเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงเทพนะคะก็สามารถซื้อได้ณเวลาทำการของธนาคารเปิดนะคะแต่ว่าระยะเวลาก็คือตั้งแต่วันที่ 24 นะคะวันที่ 24 วันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม 2563 ณ เวลาทำการของธนาคารที่ธนาคารเปิดนะคะไปจนถึงเที่ยงวันของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะถ้าในส่วนของ หุ้นตรงนี้เขาให้จอง 1 คนก็คือ 5,000 บาทนะคะเอ้ย 5,400 บาท 300 หุ้นนะคะถ้าเปิดให้จองแล้วนะคะยังมีหุ้นเหลือเดี๋ยวขอค่อยมาเฉลี่ยใหม่เนาะเราค่อยนี้แต่ว่าตอนนี้เขาให้ขั้นต่ำประชาชนทั่วไปเลยนะคะต่อ 1 คนนะคะไม่ว่าเราจะมีพอร์ตของธนาคารอื่นด้วยหรือว่าพอร์ตของบัวหลวงนะคะเราก็จะสามารถซื้อได้แค่ 1 เท่านั้นนะคะ1สิทธิ์นะคะก็คือ 1 สิทธิ์ก็คือ 5,400 บาท 300 หุ้นนะคะก็เท่านั้นเลยนะคะก็เพื่อเป็นการ แบ่งกระจายให้กับประชาชนทั่วไปนะคะผู้ที่ให้ความสนใจในการที่จะจองหุ้น IPO ของปตท.นะคะ ของปตท.
น้ำมันและการค้าปลีก OR นะคะ อันนี้เราก็มีข่าวคราวดีๆมา แจ้งให้ทราบกันนะคะ แต่ว่าสมมุติราคาเปิดที่ราคา 18 บาทใช่ไหมคะ 18 บาท ถ้า อันนี้เดี๋ยวเข้าตลาดหลักทรัพย์ไม่แน่ใจว่าเป็นของวันที่ 10 กุมภาพันธ์หรือเปล่า แต่ถ้าเข้าตลาดหลักทรัพย์วันไหนเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าถ้าราคา IPO ตรงเนี้ยเราซื้อ 18 บาทใช่ไหมคะ ถ้าราคา IPO แล้วพอเข้าตลาดหลักทรัพย์เปิดไปที่ราคา 20 บาทหรือมากกว่านั้น มันต้องมากกว่านั้นอยู่แล้วแหละ ต้องมากกว่านั้นใช่ไหมคะเราก็จะได้กำไร แต่ว่าถ้าซื้อมาสมมุติเราจองในราคา 18 บาท แล้วเปิดตลาดมาราคาต่ำกว่า 18 บาท เดี๋ยวเขาก็จะคืนเงินแต่เท่าไหร่นั้นเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะได้ทั้งจำนวนไหมคะเดี๋ยวเราต้องรอฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะก็อันนี้การลงทุนทุกอย่างนะคะมีความเสี่ยงนะคะผู้ลงทุนเองควรศึกษาอย่าง เคร่งครัดถี่ถ้วนนะคะแต่ว่าอย่างเสี่ยวเหยาเองก็ต้องการลองดูนะคะเราก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนมาฝากนะคะเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์นะคะอยากมีการกระจายความเสี่ยงก็มาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ด้วยกันนะคะนี่ก็ไม่ได้เชิญชวนนะคะแต่ว่าเราต้องบอกว่าผู้ลงทุนควรใช้วิจารณญาณในการลงทุนอย่างเคร่งครัดเลยนะคะนี่ก็ เงินตัวตรงเนี้ยถ้าสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดของการซื้อการจองมาฝากนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีรายละเอียดคร่าวๆของการจองหุ้นนะคะ บริษัทลูกของบริษัท PTT ปตท.นะคะมาฝากแต่เพียงเท่านี้นะคะหากมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเสี่ยวเหยาจะมาแจ้งในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ